สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาชม คลิปวิดีโอนี้ วันนี้เราก็จะมา present การ จัดดอกไม้ดูเสมือนจริงในพานสีทองนะคะ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ก็แนะนำตัวนิดนึงชื่อครูน้ำนะคะ ร้านดอกไม้บัวสวรรค์จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ในอำเภอเมือง ก็เป็นบ้านดอกไม้บัวสวรรค์รับสอนจัดดอกไม้ แล้วก็รับ organize งานแล้วก็อีเวนต์นะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่พระอาจารย์ถ่าย YouTube ให้นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็แบ่งปันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่วัดลำพญานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นตลาดน้ำ นะคะ ตลาดน้ำวัดลำพญาอยู่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาจัดดอกไม้ถวายพระในโบสถ์เป็นโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งคอนเซปต์ก็คืออยากได้สีโทนเย็นตาหวานๆนะคะ ดูเสมือนจริง ก็เลยไปช้อปปิ้งดอกไม้มาก็ ดอกไม้ก็จะมีไฮเดรนเยียสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้นอก ซึ่งถ้าเป็นของจริงค่ะ หัวหนึ่งประมาณ 250 หรือถ้าเป็นของไทยก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆดอก เดซี่เล็กๆ หรือดอกแอสเตอร์นะคะ แต่ว่าอันนี้เราใช้สีม่วง อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้คล้ายๆพีโอเนียนะคะ กึ่ง โบตันบวกกุหลาบ ซึ่งอันนี้เป็นดอกไม้ที่ดูมีฟอร์มหรูหรามากค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวแซมนะคะ ตัวแซมก็จะเป็นดอกหญ้า ค่ะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ เพื่อตัดสีให้เกิดมีมิติน่าค้นหามากขึ้น ไม่ใช่สีชมพูแบบ ไม่มีมิติให้ค้นหาเลยเป็นสี plain ไปเลย อันนี้น้ำแจมด้วยม่วงอ่อนๆอมเทานะคะ ซึ่งมันก็เป็นสีพาสเทลที่คนนิยมมากๆ แล้วดูหรูด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นใบไม้นะคะ คล้ายๆ เป็นใบฟิโล หรือว่าใบตำลึงเถาตำลึงเนี่ยค่ะ เราก็ เอามาเพื่อจะไว้ปกปิดโฟมเพื่อไม่ให้เห็นแล้วเกิดมีมิติของการจัดดอกไม้ ค่ะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็เซตโฟมเนี่ยค่ะไม่ยากก้อนหนึ่งตัดเป็น3ก้อนนะคะ แล้วก็มาใส่ในพาน จากนั้นเราก็เอาสกอตเทปอะค่ะล็อกเป็นสี่กากบาทอะค่ะ เพื่อที่จะล็อกไม่ให้งานของเราหรือโอซิสอะค่ะโฟมที่เราปักดอกไม้อะมันหลุดหรือว่ากระเด้งออก เราก็ล็อกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มหาดอกที่สวยที่สุด แล้วใหญ่ที่สุดก็คือช่อนี้นะคะ เป็นไฮเดรนเยียก็คือ น้ำจะใช้ศัพท์ว่าโฟกัสโฟกัสก็คือจุดเด่น ค่ะ เราถามว่าเราทำไมเราจะจัดยังไงให้มันรู้สัดส่วนยังไง น้ำจะใช้วิธีวัดจากปากเนี่ยค่ะ ปากของภาชนะที่เราจัดกว้างเท่าไหร่ก็ตัดไปแล้วก็เผื่อปากประมาณนิ้วนึง แต่อันนี้คือเป็นดอกแรกของการสร้างโครงสร้างให้มันกลมนูนน้ำก็จะสูงนิดนึงก็เผื่อปักไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นที่สอง ดอกที่สองเนี่ยค่ะ เราจะปักตามแนวของสกอตเทปก็ได้ค่ะว่า ประมาณนี้ค่ะ หรือเราตั้งหลักนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันกลมนูนนะคะ ช้อนเข้าไปสี่ทิศค่ะ สี่ทิศนะคะ อันนี้ก็จะหน้ามันๆหน่อยนะคะ <laughs> ไม่คิดว่าจะพระอาจารย์มาจะมาถ่าย YouTube กันนะคะ คือช้อปปิ้งดอกไม้เสร็จก็เอามาปักให้เลย เพราะว่าเมื่อวานมาที่วัดแล้วเข้าไป survey วัดเนาะก็ยังขาดตรงนี้อยู่เนาะเพราะว่ากำลังปรับปรุงบูรณะ renovate โบสถ์ใหม่นิดนึง แต่เมื่อวานเข้าไปพรมสวยมาก กระจกก็สวยประตูโบสถ์ก็สวยค่ะ เดี๋ยวจะไปขอพรพระมงคลอีกรอบหนึ่งนะคะ
พ่อมงคลมาลานิมิต
ใช่ค่ะ สาธุค่ะ แค่ชื่อก็ เป็นมงคลแล้ว <laughs> ใครมาก็มีมงคลแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแซมนะคะ เราก็สามารถแทรกสับวางไปก่อนได้ โอเค เดี๋ยวทุกคนจะงงนำมาที่ดอกที่เป็นแมสก่อนก็คือดอกอันนี้ค่ะ เราก็ตัดประมาณคืบหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เผื่อปักนิดนึง แล้วเราก็มาลงเป็น 45 องศาสับวางเงี้ยค่ะ 45 องศานะคะ ให้เหมือนมาจากรากฐานเดียวกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะสับวางไปเรื่อยๆนะคะพระอาจารย์ ค่ะ โอเค จริงๆแล้วน้ำไม่ได้ประกอบอาชีพเดียวนะคะร้านดอกไม้นะคะตอนนี้น้ำเป็นตัวแทนขายประกันด้วยนะคะ <laughs> โปรโมทนิดนึงออกสื่อ <laughs> เป็นตัวแทนของบริษัทประกัน AA ค่ะ ก็ตอนนี้ก็สอบเป็นตัวแทนแล้วก็อบรมเป็น นักธุรกิจแบบมืออาชีพนะคะอาจารย์
คือทำไมเราจะต้องเกิดมาทำไมทำอาชีพแค่อาชีพเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำหลายๆอาชีพก็ได้
น้ำกำลังสื่ออะไรบางอย่างว่าบางคนมองข้ามศักยภาพที่ตัวเองมีแล้วพอหนึ่งอาชีพที่มันไปต่อไม่ได้ทุกคนก็น็อกอะค่ะว่าฉันจะไปต่ออย่างไร ตัวน้ำเองน้ำมาแชร์ไอเดียเฉยๆว่า เราสามารถที่จะทำอีกหนึ่งอาชีพได้เพื่อควบคู่ไปหรือเสริมไป แต่ถ้าเราดูแล้วเราไปต่อได้เราควรที่จะยึดมั่นแล้วก็เราก็มุ่งมั่นค่ะไม่ใช่ยึดมั่นมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่น
อาตมาชอบยกตัวอย่าง วุ้นคุณอุ๊กโดยเฉพาะตัวคุณอุ๊กเองนะ
ค่ะ
ทำอาชีพเขาเรียกว่า คือทำงานอดิเรกจนกลายเป็นอาชีพหลัก
ถูกค่ะเนี่ยค่ะ
เมื่อก่อน
เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พยาบาลแล้วพออาชีพ
ทำวุ้นอร่อย
มาทำวุ้นเนี่ยทำเป็นงานอดิเรกเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่พอทำไปทำมาโอ้โหกลายเป็นอาชีพหลักลาออกจากพยาบาลแล้วก็มาทำวุ้นอย่างเดียว
นี่แสดงว่าท่านรู้จริงเลยนะคะเนี่ย สาธุเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมองว่า ควรจะหาอาชีพทำให้มากกว่าหนึ่งอย่างเพราะตอนนี้ บางอาชีพนี่ทำกินไม่ได้เลยนะคะบางที่คือต้องปิดกิจการหรือ รายได้ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ประมาณนั้นค่ะ แต่น้ำมองว่าการมีประกันดีนะคะมันเป็นการออมเงินแล้วก็ประกันความเสี่ยงของตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะคนข้างหลังเราไม่ลำบากหรือแม้กระทั่งตัวเราก็ไม่ลำบาก อันนี้เราก็จะแซมฟิลเลอร์แล้วนะคะพระอาจารย์ คุยนอกเรื่องค่ะเผื่อเครียดค่ะ
ก็เป็นการอะไรนะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาในคลิปนี้
ใช่ค่ะก็จริงๆดอกไม้เนี่ยค่ะน้ำจะบอกว่ามันใช้ได้ทุกๆโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการแสดงความดียินดีความเสียใจหรือความอะไรนะคะสวัสดีค่ะกำนันค่ะ
กำนันกบลลำพญา
มาเยี่ยมเยือนนะคะ ก็จะบอกว่า เราก็ต้อง ต่อก๊อกน้ำเข้าบ้านหลายๆก๊อกดีกว่าก๊อกเดียวถูกไหมคะอาจารย์บางทีก๊อกเนี้ยมันน้ำเดินไม่สะดวกอาจจะเป็นท่อตันหรือว่า เกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเราต่ออีกหนึ่งก๊อกหรือต่อท่อน้ำอีกหนึ่งสายเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นแนวคิดเฉยๆนะคะว่าอย่าท้อค่ะ พระอาจารย์ใช่ไหมคะว่าโควิดมานี่งาน organize หนูนะจบเลย
ไม่เป็นไรวันนี้เริ่มแล้วเริ่มเปิดแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นถือว่าเป็นช่วงพักแล้วกันเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะเริ่มเดินไปใหม่
ค่ะ ค่ะ
เดินไปอย่างมั่นคง
ค่ะพระอาจารย์ฟังแล้วมีกำลังใจเลยนะคะ เริ่มใหม่ได้เสมอใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่าง
บางทีเราเหมือนเรามีอารมณ์ของการยึดติดเหมือนกันเนาะกับอาชีพของเราที่พอเราถนัดอย่างเงี้ยมานานมากๆแล้วเราตกผลึกไปแล้วค่ะ แต่พอมันเกิดมาสะดุดปุ๊บแล้วเราไม่กล้าที่จะไปทำอย่างอื่นเพราะเรากลัวว่าเราไม่ได้ชำนาญแล้วเราไม่เก่ง เกิดความกลัวเกิดการกลัวการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ให้กล้าออกจาก comfort zone ที่ตัวเองเคยมี แต่พอถ้าเราก้าวข้ามแล้วก้าวข้ามไปให้ผ่านเราคิด ให้มันอีก step หนึ่ง start up ไปอะค่ะแล้วลองทำดูอะค่ะ นับว่านี่คือการใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสอะค่ะ
เจริญพร
ใกล้เสร็จแล้วนะคะพระอาจารย์ อีกหนึ่งนาทีค่ะ เสร็จแล้วเหลือปิดใบนิดนึงค่ะ อันนี้จริงๆแล้วพระอาจารย์ก็จัดได้นะคะไม่ยากนะคะ
ก็ใช้เวลา
ถ้ามีโครงการฝึกอบรมสอนเด็กๆสามารถให้น้ำมาเป็นวิทยากรได้นะคะ
ได้เลยเดี๋ยว
แล้วก็เราสามารถสอนให้ได้แล้วก็ เผื่อมีกิจกรรมภายในวัดแล้วก็ซื้อดอกไม้ในชุมชนหรือชุมชนมีดอกไม้อะไรก็ มาช่วยร่วมกันจัดเพื่อที่จะเกิดกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีอะค่ะค่ะ พระอาจารย์เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยดีมากเลย
ค่ะ
ต่อไปโอเคนะ
ค่ะ
จบยัง
จบแล้วค่ะสวยงาม
โอเค จะทำสวัสดีก็ด้วยดิตอนท้ายคุณครูน้ำสวัสดีด้วย
ค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะต้องสวัสดีสวยๆด้วยนะคะ